ก็สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักครับ เปิดหัวคู่แรกครับเป็นการชิงที่สามในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครับระหว่างเพชรอาไทยพิทักษ์ทางหลวงมวยนครศรีธรรมราชครับมวยเข่าเคยชนะไว้ครับประเภทเปิดเกมกล้าเตะกล้าต่อยในล็อกรัดมัดตีนะครับช่วงหลังถือว่ากล้าออกอาวุธจังหวะวงนอกมากขึ้นครับมีแข้งมีหมัดปลักแทงนะครับดันแทง ร่างกายค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับได้รูปได้ร่างครับ สำคัญที่สำคัญครับเคยชนะไว้ครับ วันนี้เจอคู่ปรับเก่าครับ ฟ้าสยามซีไทยแลนด์หรือว่ากบภูเขามวยจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องครับนอกมีแข้งในแข้งมีหมัดในเนี่ยเก็บอาวุธเก่งครับมีไล่แขนกดแขน มีหลักมีเหลี่ยม ลูกเสียดสีแลกแรงปะทะครับช่วงหลังๆถือว่าทางด้านฟ้าสยาม เป็นมวยที่สภาพร่างกาย ไม่ค่อยได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยวันนี้มาเจอเพชรอ่าวไทยนะครับ ครั้งนี้ต่อยที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ ก็เสียเปรียบช่วงครับ เพชรอ่าวไทยจะได้ลูกแข็งแรงนะครับได้รูปได้ร่างครับเสียดสีมือทีต่อทีเนี่ยปลายปลายนะครับปลายปลายดูว่าทางด้านฟ้าสยามออกอาอาการเนี่ยมีย่นมียุบนะครับให้เห็น เพราะว่าทางด้านฝ่ายเพชรอ่าวไทยเนี่ยออกลูกบูลูกสู้ครับ นอกมีอาวุธนำ ในก็ผลักแทงดันแทงนะครับส่วนในฟ้าสยามเป็นล็อกลัดมาตีออหลักอเหลี่ยมเนี่ยช่วงหลังนะครับดูว่าแก้ทางลำบากลำบาก แล้วไปเจอตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ ก็ดูว่าการแก้เกมเนี่ย จะเป็นรองทางด้านฝ่ายเพชรอ่าวไทย คู่นี้ออกที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับอาจจะย้ำแค้นไปอีกครั้งนะครับ ว่ากันต่อในคู่ที่สองครับ คู่ที่สองในเพชรสังวาน ต่อสมานกาเมนครับ เจอกับทางด้านเพชรนำโชค ออสตึกแดง ไอ้เจ้าเพชรสังวานก็เป็นมวยฝาครับ มวยขวาเปิดเกม กล้าเตะกล้าต่อย ในล็อกลัดบัตตีครับศอกนี่ถือว่าอันตรายเลยร่างกายปลายๆก็แข็งแรง ส่วนเพชรนำโชคออสตึกแดงก็มวยซ้ายนะครับกล้าเตะกล้าต่อยลูกบู๊ลูกสู้ดีครับ จ่อยางฟางกระยกมีหมัดต่อได้หนักต่อได้แรง ในก็มีโต้มีเถียงถือว่าครบเครื่องครับ ทรงมวยอาวุธมวยดูว่าเป็นมวยที่เปิดเกมกล้าเตะกล้าต่อยออกลูกบู๊ลูกสู้ด้วยกันทั้งคู่นะครับประเภทหัวจิตหัวใจถือว่าเกินร้อย เพชรสังวานเองครับต้นๆอาวุธจังหวะวงนอกไม่เท่าไหร่นะครับปลายปลายนะครับปลายปลายมีในในล็อกลัดนะครับฝางดีนะครับมีศอกถือว่าอันตรายครับร่างกายแข็งแรงส่วนเพชรนำโชคต้นๆถือว่าอันตรายครับเตะหนักต่อยแรงนะครับปลายปลายก็สู้ในนะครับแต่จังหวะไปล็อกไปลัดของเพชรนำโชคนะครับมีหลักมีเขาเรียกว่ามีหลวมนิดหนึ่งจังหวะไปฟ้านะครับแต่ส่วนเพชรสังวานเองถือว่ามีมีฝางแล้วก็ผลักมีศอกเลยถือว่าอันตรายเลยคู่นี้ออกที่เพชรสังวานครับ จังหวะปลายปลาย เพชรนำโชคเผลอๆเนี่ยโดนศอก ของเพชรสังวานล่วงได้ครับ คนนี้ชอบรูปร่างร่างกายเข่าในนะครับแล้วก็ศอกซ้ายของด้านเพชรสังวานนะครับก็ดูว่าปลายๆจะพลิกเกมสถานการณ์เนี่ย การ บุกการบู๊การกล้าเตะกล้าต่อยของเพชรนำโชคให้หยุดลงได้นะครับวันนี้ชอบที่เพชรสังวานสอสบานกาเบนครับจะชนะเพชรนำโชคออสตึกแดง ส่วนคู่สามครับรองคู่เอกของรายการครับ ระหว่างเจ้ายอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ กับเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือว่าจักรยานมวยไทยครับ คู่นี้ทางด้านยอดเหล็กเพชรก็เป็นมวยซ้ายนะครับมวยซ้ายบูสู้ดีนะครับเตะขาต่อยหมัดสลับสับศอกไหนก็มีโต้มีเถียงมีล็อกมีลัดครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยต่อยกับใครไม่ค่อยได้เปรียบหรอกครับประเภทคนเหล็กที่กล้าแลกกล้าสวนนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเฟอร์รารี่นะครับเฟอร์รารี่ ก็เป็นมวยฝาเขาในนะครับนอกก็มีแข้งจังหวะหมัดอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับปลายๆก็ขย่มเดินเข้ามาออกแข้งนำ ในล็อกได้ฝังดีนะครับได้รูปได้ร่างได้ลอยครับ ได้ลอยดูใหญ่กว่าเห็นนะ ต้นๆไม่พลาดโดนหมัดครับ ปลายๆอาศัยรูปร่างครับช่วงชกที่ยาวกว่า ปลักถึงตัวนะครับปลักถึงตัวดันแทงขวางแทงก็ดูดีกว่าครับรูปใหญ่และรูปร่างมันใหญ่สูงยาว ทำแล้วเห็นครับทำแล้วเห็นวันนี้ออกที่ทางด้านเฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับปลายปลาย อาศัยรูปร่างช่วงชกที่ใหญ่ยาวกว่านะครับ ต้านสกัดการจอดยางฟังกระจกของยอดเหล็กเพชรเนี่ย ให้หมดเรี่ยวหมดแรงลงได้นะครับ ชอบเฟอร์รารี่ครับ มาถึงคู่เอกของรายการครับคู่เอกของรายการเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบครับ ระหว่างฝ่ายเจ้าแดงครับฉลามเสือนายกเอท่าสารากับ ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยปราบพิภพเอราวัณนะครับฉลามเสือนายกเอทารานมวยฝาเขาในครับเปิดเกมกล้าเตะกล้าต่อย ในล็อกรัดมัดตีขวางนะครับร่างกายช่วงหลังถือว่า แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น ส่วนปราบพิภพเอราวัณเป็นมวยซ้ายฝีมือตั้งรับคอยดักคอยสวนในไล่แข็งเก็บอาวุธเก่ง หมัดซ้ายต่อยได้หนักต่อยได้คมนะครับคู่นี้เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบนะครับ แพ้ชนะก็ไปอยู่ที่ใต้นะครับ ก็ดีแมตช์แดนใต้ฉลามเสือนายกเอท่าสาราเนี่ย ได้รูปได้ร่างนิดครับ ได้รูปได้ร่าง ซ้อมสอโชคมีชัยเป็นมวยฝาเข่าในนะครับเปิดเกมกล้าเตะกล้าต่อยใช้ร่างกายร่างกายรูปร่างครับ เดินเข้าหา กล้าเตะกล้าต่อยกล้าออกอาวุธ ในช่วงหลังนี่ถือว่าข้อนี้แข็งเลยพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะ ส่วนฝ่ายเจ้าปราบพิภพเอราวัณเองนะครับช่วงหลังสภาพร่างกายเริ่มแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยชนะคู่ต่อสู้มาเนี่ยแหม่ทุลักทุเลครับ อาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมอาศัยไหวพริบปฏิทานของตัวเองนะครับแล้วก็ชนะ ช่วงหลังถือว่าร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มแกร่งขึ้นเยอะนะครับ มวยคู่นี้ครับทางด้านฝ่ายเจ้าแดงฉลามเสือเนี่ยพัฒนาเรื่องไอคิวมวยสมองมวยการแก้เกมแล้วก็ร่างกาย ส่วนทางด้านปราบพิภพนะครับเรื่องไอคิวมวยสมองมวยเนี่ยเด็กมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ที่พัฒนาหน่อยปรับปรุงหน่อยก็เรื่องความเกร็ง ความแข็งของสภาพร่างกายนะครับ หลังจากโควิดรอบสองครับผมดูว่ามีระยะมีเวลานะครับให้ทางด้านปราบพิภพเนี่ยพัฒนาร่างกายให้มันแกร่งขึ้นนะครับ ห้ายกจะไม่หมด ถ้าไม่หมดเนี่ยดูดีครับดูดีว่าทรงมวยอาวุธมวยเนี่ยปราบพิภพมวยซ้ายครับ ตั้งกระบังโต้สวนไล่แขนเก็บอาวุธที่เก่งนะครับจังหวะชิงไหวชิงพริบหาตัวชนะปลายๆนะครับมองว่าปราบพิภพอาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมแข้งซ้ายเตะตั้งบังโต้ได้ดีกว่าเก็บอาวุธได้ดีกว่านะครับคนนี้ออกที่ทางด้านฝ่ายเจ้าน้ำเงินนะครับปราบพิภพเอราวัณนะครับจะอาศัยหลักสายเหลี่ยมของตัวเองนะครับ เก็บชัยชนะ เป็นผู้ชนะ มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบนะครับก็ฝากไว้ครับมวยหูยันครับ ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับสนใจก็สมัครกันเข้ามานะครับ